เธอเคยรู้สึกไหมว่า เรื่องราวร้ายๆที่เคยเกิดกับเธอ มันดูเหมือนจะมีเหตุผลที่เหมาะสม จนทำให้บางครั้ง เธอต้องยอมกลับไปขอบคุณต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่งสิ่งที่เธอได้รับ อาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีนัก เธออาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจจะกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว เธออาจจะกลายเป็นคนไม่ปกติ พิการทุพพลภาพ หรืออาจจะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่บีบคั้น จนต้องปฏิวัติความคิดตัวเองครั้งใหญ่ เพื่อก้าวไปสู่สภาวะที่ทำให้เธอต้องยอมรับ เข้าใจ และสามารถมีความสุขไปกับมันได้ หลายครั้งที่เธอเริ่มมั่นใจแล้วว่า ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะเธอเริ่มเรียนรู้แล้วว่า ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นล้วนมีคุณค่าและความหมายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพียงแต่เธอจะมองเห็นมันหรือไม่เท่านั้น เธอที่รัก หากเธอรู้อย่างนี้ เธอน่าจะลองตั้งคำถามต่อไปว่า แล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ ฉันขอฝากคำถามนี้ให้เธอเก็บไว้ในใจ เพื่อวันหนึ่ง เธออาจจะมีคำตอบผุดขึ้นมา แต่เรื่องที่ฉันต้องการจะบอกตอนนี้คือ ในเมื่อเธอรู้และยอมรับแล้วว่า มีบางสิ่งบางอย่างจงใจกดดันและบีบคั้น ให้เธอต้องจนมุม ต้องยอมจำนน จนกลายเป็นสิ่งที่เธอเรียกขานกันว่า โศกนาฏกรรม เพื่อในที่สุด มันจะนำพาเธอไปสู่การค้นพบคุณค่า และความหมายของการมีชีวิตอย่างแท้จริง เธอที่รักเอ๋ย วันนี้เธอยังมีเวลา มีโอกาส เธอยังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ เธอยังมีเรี่ยวแรงที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดเป็นคุณค่า และความหมายต่อผู้คนบนโลก และเธอก็ตระหนักแล้วว่า มีบางอย่างอยู่เบื้องหลังในทุกๆโศกนาฏกรรม เธอยังจะดื้อดึง หรือรีรอให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วเธอค่อยตัดสินใจ หรือเธอจะเลือกตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เธอที่รัก ฉันมีข่าวดีจะบอก ถ้าเธอตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้แล้ว สถานการณ์ที่เรียกว่าโศกนาฏกรรม ก็จะไม่จำเป็นสำหรับเธออีกต่อไป